สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานหนึ่งคัน ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับ รถบ้านแท้แน่นอน ผ่อน สองพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ ห้า ปี คันนี้นะครับ สด หนึ่งแสน นะครับ สด หนึ่งแสน ราคา หนึ่งแสน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ อัลติสรถบ้านแท้นะครับ คันนี้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ธรรมดา ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ ประหยัดทนทาน เน้นใช้งานสุดชิลเลยครับ ผ่อนแบบนี้สุดชิลเลยครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สวยเดิมปี สองพันเก้า นะครับ ปี สองพันเก้า รถสวยไม่เคยชนนะครับ สภาพงามจัดเน้นใช้งานสุดทนและก็ประหยัดสุดๆนะครับ ใครไม่เติม ซี เอ็น จี ก็ใช้น้ำมันล้วนก็ยังทนทานและก็ยังประหยัดนะครับ กับราคาและสภาพผ่อนแบบเน้นใช้งานผ่อนสุดชิลนึกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์แต่เดินทางได้ทั้งบ้านนะครับ ไปได้ทั่วไทย แอร์เย็นฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงแรกแน่นๆนะครับ เดินทาง สี่ คน ห้า คนไปได้ทั้งบ้านนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ใครชอบเกียร์ธรรมดารีบจับจองพิจารณาครับ สด หนึ่งแสน เท่านั้นนะครับ หนึ่งแสน ราคา หนึ่งแสน จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ การันตีว่ารถสวยจริง สภาพดีจริง พร้อมใช้นะครับ รถไม่เคยชนนะครับ มือเดียวป้ายแดง มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ จะสดจะผ่อนก็ราคานี้เลยครับ เตรียมตัวเตรียมใจมาจากบ้านได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ คัดสวยเช็คสวยนำมาฝากนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คให้เรียบร้อย ท่านที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ขอเครดิตได้เลยครับ ผมรับรองว่าไม่ผิดหวัง รถสวยสภาพงามจัดนะครับ เครดิตดี ออกรถศูนย์บาทก็ได้นะครับ ใครจะผ่อนจะจับจองไปใช้งานก็สภาพสวยเกรด M Premium นะครับให้ไปกันเลยครับ สาม เอ ไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร โดยประมาณนะครับ รถสวยสภาพงามจัด ยางใหม่ใช้กันได้ยาวนะครับ น็อตไม่ขยับทั้งหน้าและท้ายนะครับ รับรองว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับ ราคาสภาพนี้ไม่รู้จะหาที่ไหนมาให้แล้วนะครับ ดีมากๆแล้วก็พร้อมใช้นะครับ นี่เลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยรถดี คัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ คู่มืออยู่ครบ เอกสารอยู่ครบ ดูแลมาดีมากๆนะครับ ตอบโจทย์บ้านไหนใครสนใจนะครับ ขับทำงาน ขับรับส่งลูกหลาน หรือแม้จะขับเอาไปใช้งานนะครับ ไปขนส่งสินค้า ขนส่งแฟลชขนส่งเคอรี่ก็ยังได้นะครับ ประหยัดมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพหรือเป็นหนึ่งงานให้ได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ใครสนใจนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับดูครับ บูภายในนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ยกตัวอย่างนะครับ ซี เอ็น จี ที่เขาติดกันในแท็กซี่นะครับ เขาวิ่งกันเป็น แปดแสน เก้าแสน หรือถึง หนึ่งล้านกิโลนะครับ แล้วเมื่อปลดป้ายแล้วก็ถอดแก๊สออกมาเช็คระบบยังวิ่งได้ต่อนะครับ เขาเรียกว่า overhaul เครื่องก็ยังใช้งานได้ครับ คันนี้รถบ้านแท้แล้ววิ่งแค่นี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ก็บอกเลยว่าใช้น้อยและก็ดูแลดีมากๆ ใครได้ไปสุดคุ้มนะครับ สภาพงามจัดพร้อมใช้งานครับ ขับได้ทั่วไทยขับได้สบายใจ ทนทานดูแลง่ายอะไหล่นี่แท้เทียบเทียมหาได้ทั้งประเทศนะครับ สั่งออนไลน์ก็ยังได้นะครับ ผ่อน สองพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนชิวๆเน้นใช้งานนะครับ รีบพิจารณาโทรมาได้เลยครับ สดได้ผ่อนได้นะครับ เครดิตดีรอรับรถนะครับ ออกรถศูนย์บาทก็ยังได้นะครับ คันนี้